ร้องไห้เลยร้องไห้เลยไม่เป็นไรแค่ทำคลิปสลับลูกสลับแม่กันเฉยๆสนุกสนุกสนานไม่ต้องร้องเด็กๆก็ร้องไห้คิดถึงแม่ค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราอยู่กับน้องดีไซน์นะคะ วันนี้ดีไซน์จะมาเป็นลูกแม่เกดนะคะ วันนี้เราจะทำคลิปสลับลูกกับแม่กุ้งกันนะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะเกลลี่นะคะ เป็นลูกของแม่กุ้งไปแล้วนะคะส่วนดีไซน์เป็นลูกของแม่เกดนะคะทุกคนโอเค วันนี้นะคะแม่เกดจะไม่มีลูกชื่อเกลลี่นะแต่จะมีลูกชื่อน้องดีไซน์แทนนะคะ แล้วก็มีทีมงานพี่ใหม่แล้วก็พี่ลินนะคะ ทุกคนมาวันนี้เราอยู่ที่ตลาดเดี๋ยวเราจะมาช้อปปิ้งกันค่ะไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะซื้ออะไรกันบ้างไปเลย Let's go ดีไซน์ลูกดีไซน์กินอะไรลูก ดีไซน์กินอะไรคะลูก นี่นะดีไซน์มีทีมงานนะพี่ลินนะเดินได้เลยเดินด้วยกันได้เลย หรือว่าจะคุยอะไรกันก็ได้นะคะ ได้หนึ่งอย่างแล้วนะ มีไหม
ดีไซน์ สัมภาษณ์ความรู้สึกหน่อยเป็นไงคะสลับแม่ ชอบไหมแบบนี้ ชอบ
เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าดีไซน์จะซื้ออะไรนะ
อยากซื้ออะไรบอกเจนะนี่คนถือกระเป๋าตังค์อยู่นี่นะทุกคน
บอกเจเลยนะคะ
ไป
เจได้เลย
พี่ลินคะเป็นไงบ้างคะถือของให้น้องๆชิวๆนะคะอดีไซน์ได้อะไรหรือยังคะ
ก็ชิวๆค่ะ
ยังอยากกินอะไรบอกคุณแม่เกดได้เลยนะคะ <laughs> บริการเยอะนะคะแถวนี้ ปลาเล่ม
ลูกแม่กินอะไรลูก
ดีไซน์ไม่ชินอ่ะสงสาร
อีชายอยากกินอะไรคะหยิบได้เลย
ใช่อยากกินอะไรหยิบได้เลยนะคะ
ฝั่งนู้นก็มีนะคะฝั่งนู้นก็มีขนมเยอะเลย
ไปดูไหมไปดูฝั่งนู้นไปค่ะ คุณน้องจะเอาอะไรคะคุณน้อง
เธอกำลังหา
นี่นะคะเราไม่สามารถสลับน้องทันได้
เราจะเป็นคุณแม่ลูกสองไงคะคุณแม่ลูกสอง
โอเค
มันมีขนมไม้ด้วยนะคะทุกคน
ลูกคนนี้ไม่กินหวานค่ะคุณแม่
อ๋อเหรอคะ แล้วเราจะพาดีไซน์ไปซื้อไก่ทอดนะคะเพราะว่าดีไซน์ชอบกินไก่ทอด ตอนนี้นะคะ พี่ใหม่กำลังพาน้องดีไซน์ไปซื้อของนะเราจะไปซื้อข้าวกันนะคะทุกคน ดีไซน์กินอะไรคะไก่ทอดไหมคะ ดีไซน์จะกินไก่ทอดค่ะป้าเดี๋ยวเราพาลูกดีไซน์ไปซื้อไก่ทอดนะคะ
รสมากจ้ะ
พี่ใหม่พาน้องไป นี่ค่ะไก่ทอดค่ะของโปรดน้องดีไซน์นี่นะคะดีไซน์เอาอันไหนคะ อ๋อดีไซน์ชอบน่องใช่ไหมคะอ๋อดีไซน์ซื้อไก่เป็นน่องนะคะ
อ๋อได้ค่ะคุณน้องค่ะ
เอาพี่ใหม่จัดการให้น้อง
ดีใจทำตัวไม่ถูกเลยตอน
<laughs> ดีไซน์จะเป็นเกลลี่แทน นี่ดีไซน์จะกินอันนี้ ไว้ตรงนี้ก็ได้พี่ใหม่ แล้วก็เอาอันนี้ด้วย แล้วก็เอาอันนี้อีกอันหนึ่ง
เอาสมุนไพร
ได้ค่ะเอา พี่ใหม่เอาไหนอีกคะ โอ้ยไม่ต้องก็ได้
เอาคนเดียว แล้วก็นึกกี่ห่อลูก
เอาข้าว2ห่อค่ะ แล้วก็ เอานี่2อันก็ได้
สองอัน
อันเดียวก็ได้เรากินได้หมดอันเดียว เอาไหนก็ได้โอเค นี่นะคะวันนี้ดีไซน์เป็นลูกแม่เกดนะคะนี่จ่ายตังค์แล้วทุกคนอ้าว <laughs> ไปค่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันด้านในดีกว่าเนาะไป วันนี้ดีไซน์เป็นลูกแม่เกดทีมงานก็จะเยอะหน่อยนิดนึงนะคะปกติดีไซน์จะว่า
อยู่กับแม่กุ้งสองคน
เดินกับแม่กุ้ง 2 คนวันนี้มีสมุยวันนี้มีสมุยมีพี่ๆทีมงานเยอะเลย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะกินอะไรอีกนะคะ ไปซื้อเก๊กฮวย
เอากี่ขวด
เก๊กฮวยค่ะ
เอาเก๊กฮวยสองขวดค่ะพี่ลินเอาอะไรไหม ดีไซน์ไหมคะ โอเคเก๊กฮวยสองค่ะ
3 ขวดก็ได้
สามค่ะสามเลยก็ได้ สี่ใช่ไหม
นี่ค่ะตอนนี้เราซื้อข้าวหมกไก่นะคะทุกคนน่ากินมากเลย ดีไซน์กินอะไรคะ
ไข่นกกระทา
เอาได้ค่ะไปเลยดีไซน์จะกินไข่นกกระทานะคะเอาซื้อเลยค่ะซื้อเลยค่ะดีไซน์เอาสีอะไรคะ เอาสีนี้20 บาท
ค่ะ
นี่นะคะเป็นลูกไม่เก็บต้องจัดเต็มนะทุกคนดูเลยก็ซื้อ <laughs> พี่ใหม่พลุงพลังมากนะตอนนี้ <laughs> เอาจ่ายตังค์ด้วยค่ะจ่ายตังค์ด้วย
ให้น้อง
นี่ได้แล้วค่ะไข่นกกระทาจิ๋วนะคะน่าทานมากเลย โอเค ไปดีไซน์กินอะไรอีกไหมคะ เดินไปดูไหม ไป
อ่ะพี่ถือให้
นี่นะคะตอนนี้พี่ใหม่ก็จูงมือน้องดีไซน์นะคะไปหาของกินต่อไปนะคะพี่ดินก็อุ้มน้องธันวาอยู่นะคะทุกคน
ไข่จะเหลือข้างหนึ่ง
<laughs> โอ้ยเมื่อยพี่ใหม่เมื่อยแล้วนะคือมันเยอะมากดู
ดูแขนแดงเลย สวัสดีค่ะ
<laughs> อ้าว อันนี้ใครเนี่ยลูกแม่กุ้งเหรอสวัสดีค่ะลูกแม่กุ้ง
เอิ่ม
นี่นะคะ ทุกคนเกลลี่บอกว่าอยากอยู่กับแม่เกดนะคะ เพราะว่าแม่เกดได้ซื้อของทุกอย่างตามใจนะคะ นี่จะร้องไห้แล้วใช่ไหมลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะหันให้กล้องดูซิเป็นอะไร <laughs> ร้องไห้เลยร้องไห้เลยไม่เป็นไรแค่ทำคลิปสลับลูกสลับแม่กันเฉยๆสนุกสนุกสนานไม่ต้องร้อง ใช่ไหม ไปไปไป นี่นะคะ ทุกคนวันนี้ภารกิจของเราไม่สำเร็จนะคะ เพราะว่าเด็กๆก็ร้องไห้คิดถึงแม่ค่ะทุกคน เราก็ต้องล้มเลิกกันเท่านี้ก่อนนะลูกนะเข้าใจไหมคะเดี๋ยวเรามากลับมาเป็นแม่ลูกกันเหมือนเดิม อันนี้เราแค่ทำคลิปเฉยๆนะคะทุกคน <laughs> โอเคไม่สำเร็จไม่เป็นไรครั้งหน้าค่อยลองใหม่เนาะโอเคไหมคะเกลลี่โอเค สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย